เมื่อความรักเริ่มต้นด้วยผมสวย แพนทีนผู้นำแบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมระดับโลก สร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่พลิกโฉมโลกแห่งการดูแลเส้นผม จัดงาน Pantene Miracle Treatment Grand Opening Lunch เปิดตัว Pantene Miracle Treatment with Melting PRO-V Pearls นวัตกรรมทรีทเมนต์สูตรใหม่ที่ดีที่สุดจากแพนทีน หรือทรีทเมนต์ไข่มุก ครั้งแรกในไทยกับโมเลกุลอาหารผมกว่าล้านโมเลกุล ในรูปแบบไข่มุกโปรวิตามิน ที่มองเห็นได้จริงด้วยตาเปล่า และสามารถละลายไปกับเนื้อทรีทเมนต์ทันทีเมื่อสัมผัสน้ำ พร้อมปลดปล่อยพลังฟื้นบำรุงสู่เส้นผมทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ โดยได้รับเกียรติจากหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง และออมกรณ์พัฒน์สองสาวพรีเซนเตอร์คู่สุดฮอตของแพนทีน ร่วมแชร์โมเมนต์ตกหลุมรักแบ่งปันความประทับใจกับปังฏิหาริย์ผมสวย จากการใช้ทรีทเมนต์สูตรใหม่
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Pantene ค่ะ เป็นกลุ่มของ Treatment Pantene Miracle Treatment นะคะ มีทั้งแบบหลอดที่ใช้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็แบบกระปุกที่ใช้ weekly เป็นแบบอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสาม ครั้งอะไรอย่างงี้เพื่อผมที่นุ่มสลวยทุกวันเลย
เออ
และย้อนกลับไปดูภาพได้เลยนะคะ เป็นผู้ใช้จริง
เออ
ถูกแอบถ่ายได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
นี่ เพราะว่าใช้จริงมานานแล้ว
ใช้จริงมานานแล้ว
เออ
ฝาก Pantene นะคะ Product ใหม่ค่ะ เป็น Pantene Miracle Treatment ที่เขา add ตัวไข่มุกโปรวีเข้าไปนะคะ เพื่อให้ผมสวยหอมนุ่มลื่นค่ะ
อืม
ก็
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งหลอดแล้วก็กระปุกเลยค่ะส่วนกระปุกจะเหมาะกับคนที่ทำสีผมนะคะ
นี่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใครที่แบบ
ค่ะ
Daily Treatment ก็สามารถใช้ตัวหลอดได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ใช้ดีทั้งสองนะคะ
อืม
เออ
ฝากด้วยนะคะ
อะ น้องออมจ้ะ
ค่ะก็ฝาก Pantene Miracle Treatment ด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ลองใช้มาแล้ว ได้ใช้ก่อนเพื่อนเลยดีใจมากก็ใช้ดีจริงๆ
เออ
ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ